2 เดือนแล้วไง
อืม
ใช่ต้อง
ก็ยังไม่ได้โทร
รีบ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 ไปจัดการให้เสร็จมันไม่งั้นมันไม่ดี
ใช่ ถ้าต้องรีบนะเพราะว่าไม่อย่างนั้นเดี๋ยวมันหลายเดือนไปเป็นหนี้กันเยอะเข้าไป
ค่ะ
ครับแล้วก็จะต้องถือว่าเราเนี่ยมีเจตนาเป็นยังไงด้วยถ้าเราสุจริตจริงเราก็ต้องรีบไปจัดการให้มันเรียบร้อย
อ๋อ
อืม
ครับ
นะ
ค่ะ
เสียเวลานิดนึงนะครับ
ค่ะค่ะ
นะ โอเคถ้าเกิดไม่ได้ยังไงก็ค่อยโทรเข้ามาใหม่อีกครั้งแล้วกันนะครับ
อ่า
ค่ะขอบคุณมาก
นะครับ
ครับครับ
ค่ะ
ครับ
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
แจก
คือ
เยอะนะผมก็เจอเหมือนกันไปทำสนามบิน
เออ
อืม
นะพอลงจากสนามบินปุ๊บเนี่ยแจกซิมแล้ว
แต่พวกรู้สึกจะเป็นพวกนี้เป็นแบบจดทะเบียนนะฮะส่วนใหญ่
ใช่ถ้ามี
เออ
นะครับ
บัตรประชาชนไปจดทะเบียนส่วนใหญ่
ถ้าเราไปเซ็นสักสองแก๊กเนี่ยนะครับอาจจะถือว่าทำสัญญาเขาแล้ว
แล้วทีนี้พอเวลาเซ็นเนี่ยแล้วพวกค่ายมือถือเขาจะอ้างได้ไหมครับว่าเฮ้ยพวกนี้ไม่รับไม่รู้ไม่ใช่ลูกจ้างไม่ใช่พนักงานประจำส่วนใหญ่พวกนี้ส่วนใหญ่ก็คือเหมือนจะไปรับเป็นงานเอาซอร์สอย่างนี้ได้ไหมอาจารย์ไหมตามกฎหมาย
ก็
ในเรื่องของตัวแทนเรื่องอะไรพวกนี้
ใช่กรณีแรกก็คือถ้าเกิดว่าคนที่มายืนตามบูธนั้นเป็นลูกจ้างของบริษัทมือถือจริงเนี่ยก็ต้อง
นะฮะ อืม อ่าฮะ
รับผิดละเมิดร่วมกันระหว่างนายจ้างลูกจ้าง
อ่า
อือฮึ
นะแต่ถ้าเกิดกรณีสองถ้าเกิดไม่ใช่ก็รับผิดในลักษณะของเป็นตัวการตัวแทนโดยบริษัทมือถือนี่มีฐานะเป็นตัวการนะแล้วก็คนที่มายืนอยู่ในฐานะเป็นตัวแทนได้นี่คืออัน
เป็นตัวแทน
อืมอืมคล้ายๆกับพวกประกันสมัยก่อนนะ
ที่สองนะครับ ใช่ใช่คล้ายๆกัน
นะที่บริษัทประกันบอกอ้างว่าไม่รับไม่รู้
ไม่ได้
ไม่ได้
นะ
นะครับ
นั่นไม่ได้
ถ้างั้นก็ต้องระวังนะเวลาเซ็นสัญญา
คือคราวนี้พอเป็นตัวแทนถ้าเกิดบริษัทบอกไม่มีสัญญาอีกก็มีลักษณะเป็นตัวแทนเชิดได้
อืม อื
<laughs> เป็นตัวแทนเชิดได้เพราะแสดงออกว่าเป็นตัวแทนนั่นเอง
ม
อืม
แต่นำสืบยากอีกนิดนึงถ้ามีสัญญานำสืบง่ายถ้าไม่มีสัญญาก็นำสืบว่าเป็นตัวแทนเชิดได้
อืม อืม อืม
นะครับ
เมื่อกี้ผมให้เบอร์นั้นด้วยเผื่อท่านผู้ชมถ้ามีปัญหานะครับก็เบอร์ของกสทชแจ้งเรื่องร้องเรียนนะครับก็โทรไป
จำง่ายๆ
1 เอ่อ1200 1200นะครับ 1200นะครับก็โทร
1,200
อ๋อ 1200 สามารถโทรไปได้เหมือนกัน
ไป อ่า ครับของกสทช
แจ้งเรื่องร้องเรียนเกี่ยวกับการ
เกี่ยวกับพวกอย่างเงี้ย
ได้รับบริการเกี่ยวกับเครือข่ายโทรศัพท์นะครับมือถือ
นะทั้ง ครับโทรศัพท์หรือพวกจอดำอ่ะตอนนั้นอ่ะ
ครับทุกอย่าง
อืมครับ
เพราะเขามีดูแลทั้งสองเรื่องนะทั้ง
<laughs> อืม
โทรทัศน์ถูกไหมครับแล้วก็โทรคมนาคม
ครับ อืม ดูเมื่อกี้ มีคำถามทาง Facebook ไหมได้อ๋อมีสายก่อน
มี ครับมีคุณพิทักษ์สวัสดีครับคุณพิทักษ์ สวัสดีครับ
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 ครับ
ครับ
รบกวนปิดโทรทัศน์นะครับ
ครับครับ
นะครับเอาสอบวันนี้จุมาจากจังหวัดไหนครับ
จังหวัดตราดครับ
ครับ
ครับสอบถามเรื่องอะไรครับวันนี้
โอเคเชิญเลย
อยากจะปรึกษาเรื่องที่สปกครับ
ครับได้ครับ
ครับ
คือ เขาทำลุกล้ำเข้ามาตามแนวเขตของเราที่ตรงอยู่เนี่ย ประมาณ300 เมตรเนี่ยท่อนบนเขาขุดร่องไว้แล้ว
ครับ
ขุดร่องเป็นเส้นตรงแล้วเขาก็บอกว่าตรงยาวไปตลอดจนลงราง
ครับ
ตรงรางตรงเนี้ยมันจะเป็น เป็นสามเจ้าติดต่อกันอยู่ใช้หลักอันเดียว
ครับ
แต่ก็ทำวุ้งเข้ามาเงี้ยประมาณไร่หนึ่ง
ครับ
เราไปผมไปที่สปก.แล้วสปก.บอกว่าไม่ว่างไม่มีเวลามาทำให้ นี่ผมก็ไม่รู้ว่าจะทำยังไง
อ้าว
อืม
เราจะใช้แมคโครขุดตรงไปเลยหรือว่าใช้หลักปักหรือว่าเราจะทำยังไงดีครับขอคำแนะนำด้วยครับ
คือเอาใหม่ครับตอนนี้คือมีที่ดิน
อืม
ที่ของเราเป็นที่สปกหรือใช่ไหมครับ
ที่สปกใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
โอเค
อืม
คราวนี้ใน ใบแสดงสิทธิ์ในสปกเนี่ยก็คือ
อืม
แยกเป็นแปลงๆแล้วถูกไหมครับ
มันตรงนะสอง มันตรงแปลงเดียวตรงมาเลย
ครับครับแล้วคราวนี้เราจะแบ่งกันนะครับ
อืม
ไม่ได้แบ่งครับแต่ไอ้ที่ข้างเคียงเนี่ยก็ทำลุกล้ำเข้ามา
อ๋อ
อ๋อโอเค
ที่ข้างเคียงลุกล้ำเข้ามา
ที่ข้างเคียงเป็นสปกเหมือนกันป่ะครับ
สปก.เหมือนกันครับ
อืมลุกล้ำโดยการขุด
อืม
ของเขาก็เป็นแนวตรงเหมือนกันผมเคยเห็นของเขาทิ้งแล้วเคยไป
ครับ
อ๋อถ้างั้น
คุยกับเขาแล้ว เขาปลูกสับปะรดเข้ามาปลูกยางเข้ามาครับ
อืม อือฮึ
อืมครับครับ
ถ้างั้นก็ต้องไปพิสูจน์สอบรังวัดสอบเขตกันน่ะแหละครับ
ครับ
ก็ต้องติดต่อสปกนั่นแหละครับเขาต้องว่างมาทำให้ครับ
มีที่
อืมอ่ะเดี๋ยวจัดไมค์แนะนำนิดหนึ่ง
ก็ถ้าถามว่ามีประเด็นหนึ่งก็คือประเด็นเรื่องสปก
ลุกล้ำกัน
ลุกล้ำกันข้อหนึ่งก็คือว่าอาจจะต้องเช็คว่า
อืม
ต้องดูตามเอกสารสิทธิ์
มันเอกสารเนี่ยมันตรงไหนกันแน่ถูกไหมครับ
อืม
อืม
อันแรก นะแต่ข้อที่สองถ้าเกิดว่าสปกไม่สามารถจะมาชี้ได้โดยแบบโดยเร็วอย่างเงี้ยความจริงเราก็สามารถแจ้งตำรวจได้นะ
ครับ ครับ
อืม
อืม
ในกรณีที่เขาลุกล้ำเข้ามาเนี่ยเป็นความผิดฐานบุกรุกได้เหมือนกัน
มันบุกรุกนะฮะ มันมีหมุดเขตอะไรไหมครับ
นะ เพราะว่า แม้เรามีที่ดินเป็นสปกเนี่ยเราก็มีสิทธิในการครอบ
อืม
ครอบครอง
ครองที่ดินนี้อยู่
อืม
ดังนั้นเกิดใครเข้ามาเนี่ยก็เป็นความผิดฐานบุกรุกได้นะ
หมุดเขตเนี่ยเขาเอาแมคโครเข้าไปรื้อป่าเขารื้อหายไปเลยครับ
รื้อหมดเลยเหรอโอ้โหอันนี้มีความผิดตามกฎหมายนะครับคือไอ้หมุดเขตที่เขาปักไว้เนี่ยมันเป็นเอกสารทางราชการนะครับใครไป
อืม
ครับ
ขุดทิ้งเมื่อไหร่เนี่ยเป็นความผิดตามกฎหมายครับ คดีเนี่ยไปแจ้งเจ้าที่ตำรวจได้นะครับมันมีความผิดฐานทำลายหลักเขตด้วย
ครับ
ครับแล้วก็หนึ่ง
ครับ
นะครับ
ก็ทำลายหลักเขตสองก็ความผิดฐานบุกรุกนะครับ
นะฮะตรง
แล้วถ้าเราทิ้งไว้
คราวนี้
เราเลยเรื่องรอสปกเงี้ยถ้ามันเกิดนานไปเนี่ยเราจะเสียสิทธิ์อันนี้ไหมครับ
ใช่ฮะ
เสียเปรียบดีครับสิทธิครอบ
ใช่
คือ
ครองนี้แย่งกันได้
ใช่
ถ้าปล่อยให้นานไป1 ปีเนี่ยครับเขาจะได้
เสียเปรียบได้
ครับ
ตรงนั้นไปเลยครับ
ครับ
อ๋อครับ
อย่าให้เกิน1 ปีฮะถ้างั้นก็คือต้องรีบไปดำเนินเรื่องก่อน
คือ การสรุปว่าแนะนำว่าน่าจะไปแจ้งความที่สถานีตำรวจครับว่าเขาบุกรุกที่ดินของเรานะครับคราว
อืม
ครับ
นี้ถ้าเกิดว่าพอแจ้งความเสร็จเรียบร้อยเนี่ยจะมาพิสูจน์ว่าบุกรุกหรือไม่คราวนี้ให้สปก
มาชี้
มาชี้ครับว่า
มารังวัด
แนวเขตตามเอกสารสิทธิ์เนี่ยมันอยู่ตรงไหนนะครับ
อืมเดี๋ยวตำรวจก็จะ
อืม
นะ
ประสานงานไปเองแหละ
ครับ
นะ
อืม
ครับ
ต้องเป็นอย่างนั้นนะครับ
ครับ
นะครับแนะนำอย่างนี้ก่อนนะฮะ
ครับ ครับ
เป็นคดีอาญานะครับอันนี้นะครับ
ครับ
ไม่ได้นะครับ
ขอบคุณครับ
ครับ
ครับครับ
ครับ นะพวกนี้ก็ชัดเจนนะก็คือถ้ามันไม่มีโฉนดเนี่ยมันก็สามารถแย่งกันได้
ครับ
อืม
นะครับก็คือ1 ปีใช่ไหมพวกนี้เป็นเรื่องสิทธิครอบครอง
อืม ถ้าปล่อย
เรื่องที่ครอบครอง
ให้เขาลุกล้ำมาเกิน1 ปีเนี่ยเขาก็มีสิทธิ์ดีกว่าเราทันที
ครับ
อืม
แต่ในเรื่องสปกนี่ก็มีกฎหมายอื่นเกี่ยวข้องอีกเยอะเหมือนกัน
อืม
นะครับก็คือ ค่อนข้างเป็นที่ดินที่สำหรับการเกษตรโดยเฉพาะนะครับ
จริงๆเมื่อกี้เจ้าหน้าที่
ไม่แต่ต้องดูนะว่า
นะครับ
เพราะที่สปกห้ามโอนถูกไหมผม
ห้ามโอน
อืม
ไม่รู้ว่าหนึ่ง
ห้ามโอน
ได้มาด้วยวิธีไหน
ใช่ก็
ถ้าได้มาโดยการได้โอเคได้แจกเพราะเป็นเกษตรกรเองหรือได้รับการโอนมาจากมรดกโอเค
อันนั้นโอเคฮะ
ครับก็คือปกติแล้วสปกคือก็ต้องมีชื่อ
เชื่อ
เจ้าของที่แท้จริงอะนะนี่คือข้อ
อืม
อืม
ที่หนึ่งเลยถ้าเกิดว่ามีการเสียชีวิตก็ต้องตกทอดทางมรดกไปสู่ทายาท
โอนทางมรดกได้อย่างเดียว
นะครับได้อย่างเดียวแล้วทายาทต้องเป็นทายาทโดยธรรมด้วยเขียนพินัยกรรมยกให้คนอื่นก็ไม่ได้
นะครับ ใช่ อืม
นะครับเป็นอย่างนั้นเลย
อืม
ที่สปกนะครับ
อ่ะอาจารย์มาอ่ะดูคำถามทาง Facebook บ้างอาจารย์
คำถามเดี๋ยวถามอาจารย์พีทนะข้อนี้
หืม
ขอสอบถามหน่อยครับเขาบอกว่าบ้านเนี่ยทำเกี่ยวกับประดับยนต์
ครับ
อยู่ริมถนนข้างๆเป็นซอย ปรากฏว่ามีตึกแถวเนี่ยข้างๆนั้นได้ทำการทุบตึก
อืมครับ
ปรากฏว่า ปกติแล้วก็จะมีรถของลูกค้าเนี่ยไปจอดในซอยนั้นเขาทำประดับยนต์นะมีรถลูกค้าไปจอดในซอยนั้น
อืม
อืมนะครับ
พอดีมีสายพอดี
แจ้งเข้ามาก่อนแล้วกันเดี๋ยว Facebook เดี๋ยวถ้าไม่ทันจริงๆเดี๋ยวไปตอบให้ใน
มีสาย
Facebook
ได้โอเค
โอเค
ครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ฮัลโหลค่ะ
ครับ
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 จาก
ค่ะ
จังหวัดไหนครับ
จังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะ
ชื่อคุณอะไรนะคุณอะไร
ครับ
ณัฐวดีค่ะ
ครับ ณัฐวดีเชิญเลย
ค่ะพี่พอดีเรื่องมันเกิดเมื่อวันที่7 กันยาค่ะพอดีรถที่นั่งมาเนี่ยคือเป็นเจ้าของรถด้วยแต่ว่าไม่ได้ขับเองอะค่ะ
ครับ ครับ
ค่ะไปชนวัวที่อำเภอจุฬาภรณ์นะคะ
ครับ
ครับ
ค่ะแล้วพอหลังจากนั้นพอ คือไม่มีคนมารับผิดชอบคือไม่มีเจ้าของวัวค่ะ
ครับ
อืม
แต่ว่าพอว่ารถชนวัวเสร็จ ไอ้เจ้าหน้าที่ตำรวจอะค่ะเขา ยกวัวขึ้นรถ191ไปโรงพัก
ครับ
คือเขาบอกว่าเดี๋ยวให้เรา รถที่เสียหายเนี่ยพอดีช่วงหน้ามันเสียหายหมดเลยอะค่ะ
อืม
ครับ
ก็รอรถลากประมาณชั่วโมงกว่าๆพอไปถึงโรงพักอะค่ะพี่ปรากฏว่าวัวไม่มีแล้ว เจ้าหน้าที่ตำรวจก็บอกว่าเขาสั่งทำลายซากไปแล้วอะค่ะแต่ว่าในกรณีที่สั่งทำลายซากตรงนี้ค่ะพี่
อืม
คือเขาต้องให้เราอยู่ด้วยหรือเปล่าอะคะ
อืม ให้ทำลายซาก
ปกติมีไม่มีการสั่งทำลายซาก
มัน อืม
คือ
คือวัวเสียชีวิตเหรอวัวตายเหรอ
คือ
ใช่ค่ะวัวเสียชีวิตคาที่เลยอะค่ะ
ตายอยู่แล้วครับ อืม
อืม คราวนี้คุณต้องการมาพิสูจน์ว่า ยังไงฮะ
คือตอนเนี้ยเราหาเจ้าของวัวไม่ได้ใช่ไหมคะพี่ตอนแรกอะคือความเข้าใจของเราก็คือในเมื่อไม่มีใครมารับผิดชอบ
ครับ
ตรงเนี้ยวัวตัวนั้นก็คือต้องเป็นของเราอะค่ะ
อืม
อืม
ปกติที่เห็นมาเนี้ยก็คือถ้าเกิดไม่มีเจ้าของวัวอย่างเงี้ยก็คือวัวตัวนั้นเป็นของคนที่ขับรถชนเพราะว่ามันไม่มีใครมารับผิดชอบค่าเสียหายของเราใช่ไหมคะพี่
อืม
อืมตรงนี้มันไม่ได้มันหลักกฎหมายไม่ได้ว่างั้นผมถามนิดนึงคุณชนตอนกลางวันหรือกลางคืนครับ
อาจารย์ตัว
กลางวันค่ะ 15:30 น.ค่ะ
ถามก่อน กลางวันใช่ไหมฮะ
ครับ
พฤติการคือวัวเดินออกมาล้ำถนนใช่ไหมฮะ
วัววิ่ง ตัดหน้ารถเลยอะค่ะถนนสี่เลนสายเอเชียเลยอะค่ะ
วิ่งตัดหน้า ครับ
วัวมีเชือกไหมครับ
ไม่มีค่ะวัวไม่ได้เจาะจมูกไม่ได้มี
อืม
คือไม่มีเชือกผูกคอค่ะ
คือถ้าถามความรับผิดเนี่ยก็คือถ้าหาตัวเจ้าของได้เนี่ยมันแน่นอนนะตัวเจ้าของต้องรับผิดแน่นอนเพราะกรณีที่
ใช่ค่ะแต่ว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจก็บอกว่าไม่มีใครมาแสดงตัวใช่ค่ะหาเจ้าของไม่ได้
อืม สืบหาไม่ได้ อืม ส่วนไอ้หลักที่ว่าคุณจะต้องได้ซากวัวนั้นไปนี่ตรงนี้หลักกฎหมายไม่มีเพียงแต่ว่าคุณจะไม่สามารถ
ก็ไม่มีข้อกฎหมายเอง
เคลมประกันได้หรือเปล่าอาจารย์หมายอันนี้คุณ
ใช่ค่ะไม่ รถอะไม่ได้ประกันชั้นหนึ่งค่ะประกันธรรมดาค่ะ
ไม่อ๋อ
ครับ
อ๋อ
ก็ไม่ได้อยู่
ค่ะ
ก็ไม่ได้อยู่แล้วนะฮะ
แล้ว
ใช่ค่ะแต่ว่าคือเราติดใจในตรงที่ว่าเขาได้สั่งทำลายซากไปแล้วพี่แต่ว่าเวลาเราขอดูซากอะเขาไม่ให้ดู
อืม เขาไม่ให้ดูตอนที่
เพราะว่าเวลาห่างประมาณชั่วโมงกว่าๆพี่ที่จะไปถึงโรงพักอะรอรถลากมาลากรถไปโรงพักอะพอไปโรงพักอะวัวไม่มีแล้วอะเราขอดู
อ่า แค่ เวลาชั่วโมงเดียวเองอะฮะ
ใช่ค่ะไม่ถึง 2 ชั่วโมงค่ะพี่
หายไปเลย ไม่ถึง2 ชั่วโมงหายไปเลยนะครับ
ใช่ค่ะตำรวจเขาบอกว่าเขาได้สั่งทำลายซากไปแล้วคือเขาอ้างกฎหมายอย่างเดียวอ่ะพี่
เจ้าที่ตำรวจ นะฮะ
กฎหมายอะไร
ไม่มีข้อกฎหมายเลยครับ
ไม่มีข้อกฎหมายครับ
ไม่มีข้อกฎหมายเลยคือความจริง
ใช่เขาบอกว่าเขาอ้างกฎหมายว่าเนี่ยคือวัวไม่มีโรงพักไหนที่ให้วัวมากับคนชนเขาบอกอย่างเงี้ยเขาต้องสั่งทำลายซากอย่างเดียวแต่หนูถามนิดนึงอ่ะพี่ว่าในกรณีนี้มันยืดหยุ่นกันได้ไหมในเมื่อคุณอ้างกฎหมายเนี่ยคุณอ้างกฎหมายว่าไม่มันต้องทำลายซากอย่างเดียวแต่ถ้าเกิดคุณเอาไปฝังหรือเผาอย่างเงี้ย
อืม อืม
คุณให้เรามาได้ไหมอย่างน้อยๆเราเอาวัวตัวนั้นไปขายยังได้ค่าซ่อมรถมาสักนิดก็ยังดีอ่ะพี่
คราวนี้
คือข้อตรงเนี้ย
สรุปครับ สรุปให้ฟังนิดนึงเดี๋ยวผมสรุปให้ฟังนะคือ
ครับ
ค่ะ
ประเด็นแรกคือเป็นความเสียหายเกิดขึ้นจากสัตว์
อืม
นะเพราะว่าวัวมาวิ่งตัดหน้าเรานะครับ
ใช่ค่ะ ค่ะ
คราวนี้ถามว่าเราเนี่ย มีสิทธิ์ที่จะจับวัวตรงนี้ไว้ได้เพื่อประกันค่าเสียหายความจริง
อืม
ใช่ค่ะ
อืม
นะครับแล้วก็ติดตามหาเจ้าของ
อืม
คราวนี้ในประเด็นที่ตำรวจเนี่ยต้องไปทำลายซากเนี่ยมันก็ไม่
ค่ะ
มีข้อกฎหมายบอกให้ทำเหมือนกัน
อืม
แต่เขาบอกว่ามันเป็นข้อกฎหมายอะพี่เขาบอกว่ากฎหมายเนี่ยคือถ้าเกิดไม่มีเจ้าของมารับผิดชอบในส่วนตรงเนี้ยวัวตัวนั้นต้องสั่งทำลายซากอะ
ไม่แต่
ในบันทึกประจำวันเขาก็เขียนว่าท่านได้สั่งทำลายซากไปแล้วแต่ก็ถามนิดนึงว่าถ้าเกิดเรายอมรับว่าตรงนั้นเขาต้องสั่งทำลายซากใช่ไหมพี่เขาเวลาเขาจะเซ็นสั่งทำลายซากหรือทำลายซากเนี่ยเขาต้องให้เราอยู่ด้วย
ครับ
อืมให้เรารับรู้
แต่เนี่ยเราไม่รู้เรื่องเลยพอไปถึงโรงพักเขาบอกเขาสั่งทำลายซากไปแล้วอะ
ส่วนใหญ่
อืม
เรา
จะทำลายซากกรณีที่เป็นพวก ติดโรคสัตว์ติดโรคหรืออยู่
อืม
ใช่
ตรงนั้นอะไรประกาศแต่ถ้าโดยปกติไม่มีนะเอาง่ายๆคือสรุปถ้าฟังแล้วเนี่ยก็คือแบบที่อาจารย์ปายบอกแหละก็
ครับ
ไม่น่าจะใช่
อืม
ค่ะ
มันเร็วเกินไปอ่ะ
ไม่ใช่ ครับ
ผมว่าเจ้าที่ทำอาจจะไม่ค่อย
นั่นแหละ แล้วอย่างเงี้ยเราจะเอาผิดกับเจ้าหน้าที่ร้อยเวรที่สั่งทำลายซาก <laughs> มันมีสองคนเขาบอกว่าปศุสัตว์ได้สั่งเซ็นทำลายซากไปแล้วถ้าปศุสัตว์ไม่เซ็นเนี่ยก็คือเขาเจ้าหน้าที่ตำรวจสั่งทำลายซากไม่ได้
อ่า
อืม
ครับ
อ่า
เราเอาผิดสองคนนี้ได้ไหม
เราต้องเอาเอกสาร
เราต้องดูเอกสารว่ามีอย่างนั้นหรือเปล่า
ไม่ขอดูเอกสารนะฮะ ว่ามีเซ็นหรือเปล่า
เออ
ใช่
เขาเซ็นค่ะเพราะว่าวันนั้นพอไปถึงก็ให้เจ้าหน้าที่ตำรวจเรียกปศุสัตว์มาเลยเขาบอก ทางเราก็ถามว่าเนี่ยลายเซ็นของคุณใช่ไหมเขาก็ยอมรับว่าเซ็นในบันทึกประจำวันของตำรวจอะค่ะ
อ๋อ
อืม
แต่อย่างนี้คือถ้าเกิดหาเจ้าของวัวไม่ได้แล้ววัวก็ทางตำรวจทางเจ้าหน้าที่เขาได้สั่งทำลายซากไปได้อย่างเงี้ย คือ
อืม
เราเอาผิดกับเจ้าหน้าที่สองคนนี้ได้ไหม
อืม
คือความจริงเนี่ยเราสามารถที่จะเอาวัวเก็บไว้ประกันค่าเสียหายได้ใน
อืม
เขาไม่ให้เราอ่ะพี่เถียงกันตั้งนานอ่ะเขาบอกเขาสั่งทำลายซาก
ตามกฎหมายแพ่ง นี่แหละนี่แหละ นี่แหละ อืมอืม
ในเมื่อคุณสั่งทำลายซากเขาบอกเราก็ถามว่าคุณได้สั่งทำลายซากวิธีไหนเขาบอกว่าเขาได้ฝังเราบอกว่า คุณไปฝังตรงไหน
อืม
เราขอไปดูได้ไหมถ้าแล้วก็
เขาก็ให้ดูไหมครับ
เรา ค่ะ
เขาให้ไปดูไหมครับ
เขาไม่ให้ดูอะค่ะแล้วอีก3 วันต่อมารถชนวันศุกร์วันที่7 กันยาใช่ไหมพี่แล้ววันจันทร์เราก็ไปโรงพักอีกครั้งหนึ่งเราขอดูหลักฐานการทำลายซากกลับมีหลักฐานการทำลายซากคือการเผาเห็นแต่หัวแล้วท่อนท้ายก็คือมีหญ้ามีอะไรเนี้ยโปะท่อนท้ายไว้อะ
อ่า
อืม
ตอนแรกบอกว่าฝัง
โอเค
ใช่ค่ะตอนแรกวันที่เกิดเหตุตอนเย็นอะคือขวางแต่ว่ามาอีก2-3
ครับ
วันอะวันจันทร์อะ
ครับ
กลับมีหลักฐานการเผาขึ้นมา
เดี๋ยวอาจารย์ตู่สรุป
แต่วัวตัวนี้คือพี่จริงๆแล้วอะคือเราไม่ได้ปักตำพี่แต่ว่าคือวัวตัวนี้เขาไปทำกินกันอะ
อืม
ครับครับ
แต่เนี่ยคือข้อสันนิษฐานของเราใช่ไหม
อืม
ครับ
ถ้าเกิดเขาบริสุทธิ์ใจจริงๆอ่ะพี่วันที่เกิดเหตุตรงนั้นอ่ะเขาต้องบอกเราสิว่าเนี่ยเขาได้เอาไปฝังตรงไหนเขาได้เอาเผาตรงไหนเราต้องเห็นด้วยเราไม่มีข้อติดใจแล้วถ้าเกิดเราเห็นตรงนั้นอ่ะ
ครับ ใช่ตรงเนี้ยใช่ครับ
ครับ
ผมแนะนำเลยเนี่ยอันนี้นะฮะก็ต้องร้อง
อืม
อืม
ร้องเรียนไปใน
ครับ
กรณีที่เป็นหน่วยงานนั้นเลยนะครับให้ออกมาเป็นคดีออกมาเลยนะฮะอาจจะเป็นคดีเด็ดอีกคดีหนึ่งก็ได้นะฮะอันนี้
ใช่ค่ะพี่ ตอนนี้เรา ค่ะ
ครับ
นะครับ
โอ้เหรอคะ
ครับ
นะครับ
เนี่ย คือเนี่ยมีข้อสงสัยว่าเราสามารถเอาผิดเจ้าหน้าที่ได้หรือเปล่าเจ้าหน้าที่ร้อยเวรที่เขาสั่งทำลายซาก
ครับ
เพราะว่าเราไม่รับรู้เรายังมาไม่ถึงโรงพักเลยพี่เขาสั่งทำลายซากไปแล้ว
มีไหมอาจารย์พีทแนะนำนิดนึง
ผมว่าอย่างนี้นะครับเป็นเรื่องของการกระทำความผิดของข้าราชการเจ้าหน้าที่อะไร
ค่ะ ใช่ค่ะ
หลายหน่วย
เงี้ยที่เรา
ใช่ค่ะ
งานฮะ
ไม่ชอบเนี่ยผมว่าก็น่าจะไปที่ศูนย์ดำรงธรรมเนาะอาจารย์มาย
อืมครับ
ค่ะ
นะครับศูนย์ดำรงธรรมเนี่ยก็โทรไป1567นะครับ
1567ใช่ไหมคะ
ครับ
ครับ
อืมค่ะ
ลองถามดูว่าศูนย์ดำรงธรรมเนี่ยเขาปกติเขาจะเป็นคนคอยช่วยเหลือชาวบ้านอยู่แล้วเกี่ยวกับการทำความผิดของเจ้าหน้าที่พวกนี้เพราะไม่
อ๋อค่ะ
อย่างนั้นถ้าเราทำเองก็ต้องดำเนินคดีซึ่งเสียเวลาครับ
ครับ
ครับโอเค
อ๋อค่ะ
นะ
ก็ถ้ายังไง
อืม
เดี๋ยวคุณพลวดีพอดีหมดเวลาแล้วนะครับเดี๋ยว
ลอง เรียนดู ครับ
อ่า
อ๋อ
คุยกันหลังไมค์อีกทีแล้วกันนะครับ
อ่า
ครับ
นะ
ฝากเบอร์ไว้แล้วกันนะครับ
อ๋อได้ค่ะได้ค่ะค่ะ
ครับครับ
นะโอเค
ค่ะค่ะ
ครับครับ
ครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับโอ้วันนี้ก็มีหลายสายเลยหลายเรื่อง
ครับ
หลากหลายเรื่องราว
นะครับ ส่วนใน Facebook เรื่องเมื่อกี้เดี๋ยวตอบให้ใน Facebook ดีกว่า
ครับ
โอเค
นะครับเพราะไม่ทันแล้วนะครับ
ครับ
ครับ
ก็
ขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมรายการของเราเป็นประจำ
ครับ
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 นะโทรมาอุ่นหนาฝาคั่งทุกครั้ง
ครับ
ครับ
นะครับ
ก็วันนี้เราทั้ง3คนในทีมทนายหน้าใสนะครับผมอาจารย์ไมค์สิงห์พลพลสิงห์ครับ
ครับ ผมอาจารย์พีทพิรพัฒน์ฝอยทองครับ
ครับอาจารย์ตู่จิตวัฒน์ทองนวลครับ
เราทั้ง3คนขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ